ฉันไม่รู้เอฟดูซิยายักท่า โทษคนสวยบอบอ
พี่ไม่มีใครกินส้มตำเลยเหรอ
ไม่ทำโทนเสียงนั้นได้ไหมอ่ะบอบอ
เธอไม่มีใครกินส้มตำเลยเหรอ
คือส้มตำไทยไง พี่ชอบกินส้มตำปลาร้า ขอโทษ
เอ็มไปมองมาชักโลกปะ ทวน
ผัวเมียพอๆกัน เองก็ได้
จะเคี้ยวปะ
ตัวแตกเมื่อคืน
เจนจะซ้อมปะ
อืม